บริษัทเรียลมอเตอร์สปอร์ตบุกตลาดพรีเมียมคลาสสิกสกูตเตอร์ ทุ่มเงินร่วม ยี่สิบ ล้านบาท รีแบรนด์รถสกูตเตอร์แลมเบรตต้าพร้อมเปิดตัวสาขาใหม่ ตามแนวคิด Modern Lifestyle Shop นายพีเสดชนันทชัยพร กรรมการผู้จัดการบริษัทเรียลมอเตอร์สปอร์ตจำกัด กล่าวว่า ด้วยภาพลักษณ์ของรถสกูตเตอร์คลาสสิก แบรนด์แลมเบรตต้าของประเทศอิตาลี สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี โดยมียอดขายแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คัน ปัจจุบัน All Right เป็นผู้จำหน่ายแลมเบรตต้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย เปิดให้บริการ สี่ สาขา ได้แก่สาขารามคำแหง แจ้งวัฒนะ วัชรพล และลาดพร้าววังหิน พร้อมทั้งเตรียมเปิดตัวอีก สาม สาขาในปีนี้ และจะครบ สิบ สาขาภายในปี สองพันยี่สิบสี่
เราได้มีการเปลี่ยนโลโก้ใหม่ด้วยนะครับ โดยคำว่า all right เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบคือมาจากสองคำนะครับ มาจากคำว่า all และ right all คือทุกคนทั้งหมด right คือแปลว่าการขับขี่นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยมันมันมันพอดีตรงกับสโลแกนเราก็คือ เพราะทุกการขับขี่คือประสบการณ์ที่เราตั้งใจมอบประสบการณ์บริการที่ดีให้กับลูกค้า
Modern Lifestyle Store นะคะที่แรกที่เราใช้ประสบการณ์ที่เราเก็บเกี่ยวมาในการทำโชว์รูมรูปแบบนี้ภายใต้คอนเซปต์ของ สาม ซี ค่ะนะคะ C แรกก็คืออย่างที่ทุกท่านเห็นก็คืออยู่ในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของการอยู่อาศัยนะคะก็คือ Community นะคะแล้วก็ C ที่ สอง ก็คือเรื่องของ Convenience นะคะในพื้นที่ที่เราตั้งอยู่เนี่ยจะมีเป็นพื้นที่ที่มีที่จอดรถสะดวกนะส่วน C สุดท้ายเนี่ยก็คือ Compact เราเน้นเรื่องของ Economic of Scale นะคะในการวางแผนในการลงทุนรวมถึงการวางแผนในการทำให้เป็นพื้นที่ที่เข้าถึงง่ายนะคะ